คุณชัยชนะเดชเดโชด้วยนะคะสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์นะคะในฐานะที่เป็นรองเลขาธิการพรรคด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณชัยชนะฮะ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะ
สัญญาว่าจะถามแค่3คำถามจริงๆนะ <laughs> อย่างแรกแกนนำชาวสวนยาง เขาไขก๊อกเขาทิ้งประชาธิปัตย์ มันจะมีผลกระทบกระเทือนกับฐานเสียงในภาคใต้ของประชาธิปัตย์หรือไม่ครับเอากันตรงนี้ก่อนประเมินว่ากระเทือนไหม
ครับผมเรียนกับคุณดนัยคุณอมรรัตน์และท่านผู้ชมทางบ้านว่า
ครับ
ถ้าถามว่ากระทบหรือเปล่าที่คุณสุนทรรักรงลาออกจากพรรคเนี่ยผมมองว่าไม่ตรงนี้คือไม่กระทบอยู่แล้วนะครับ
ไม่กระทบ
เพราะว่าการทำงานของพรรคประชาธิปัตย์กับพี่น้องชาวสวนยางเนี่ย และพี่น้องชาวสวนปาล์มนะครับเรามีความผูกพันมายาวนานนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมามีตอนที่ท่านสุนทรรักรงเข้ามาร่วมทำงานนะครับไอ้นี่พี่น้องชาวใต้ทราบดี
ครับ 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 ครับครับ
ย้อนไปตั้งแต่ พระท่านชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
เราก็มีความผูกพันกับพี่น้องชาวสวนยางมาโดยตลอดจนถึงยุคท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับเราก็ได้เข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องยางพารามาโดยตลอด
ครับ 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 ครับ
ผมคิดว่าเราต้องแยกกันระหว่างความผูกพันของพรรคกับความผูกพันส่วนตัวชาวสวนยางกับพี่สุนทรไอ้นี่คน
ครับ ครับ ครับ
มันต้องแยกกันให้ออกครับผม
โอเคดังนั้นเชื่อว่าสุนทรรักรงไม่มีน้ำหนักสักเท่าไหร่ในกลุ่มของชาวสวนยาง
ผมคงไม่ไปมองว่ามีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนักครับแต่มองคนละปัจจัยกันครับ
ครับ
ปัจจัยการเลือกตั้งกับพรรคการเมืองประชาชนกับพรรคการเมืองเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
ครับ
ปัจจัยส่วนบุคคลที่ผูกพันก็อีกปัจจัยนะครับ
ครับ ครับ
จะไปมองว่าใครมีน้ำหนักหรือไม่มีน้ำหนักตรงนี้ผมคงไม่อาจก้าวล่วงครับผม
ครับ โอเค โอเคคำถามที่สอง สุนทรรักรงบอกว่าที่ต้องไขก๊อกเพราะเคมีไม่ตรงกัน <laughs> มองอย่างไรกับคำว่าเคมีไม่ตรงกัน
ผมคงไม่ทราบว่าเคมีพี่สุนทรเนี่ยเป็นเคมีอย่างไรนะครับแต่ถ้าเคมีพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเรามีความพรรคมีนโยบายสถาบันการเมืองที่ยึดหลักซื่อสัตย์สุจริตและเป็นระบบประชาธิปไตยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมเรียนว่าในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเมื่อวานผมก็ออกไปให้สัมภาษณ์ว่า
ครับ
กระบวนการการพิจารณาผู้สมัครการเลือกตั้งนะครับพรรคมีขั้นตอนอยู่แล้วครับในขณะนี้พรรคก็เปิด
อืม
ให้สมาชิกพรรคทุกคนและบุคคลที่สนใจที่จะลงรับสมัครมาแสดงความจำนงที่จะลงรับสมัคร
อืม ครับ
เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนามพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ครับ
และขั้นตอนกระบวนการพรรคก็มีว่า
ครับ
ถ้าเขตไหนเสนอตัวเกินหนึ่งคน
ครับ
ก็จะต้องมีการทำโพลครับ
ครับ
และในข้อเท็จจริงเนี่ย ผมก็เรียนว่าพรรคก็จะทำโพลในเดือนสิงหาเพราะเนื่องจากว่ากระบวนการที่มัน
โอเค
ทำโพลไม่ได้อยู่ ในบางเขตเนื่องจากว่าต้องรอให้มีการกำหนดเขตเลือกตั้งที่อย่างชัดเจน
โอเค
เพราะนครศรีธรรมราชเนี่ย
ครับ
จากเดิมทีในการเลือกตั้งปี 62 เนี่ยเรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแค่ 8 คน
ครับ
การเลือกตั้งรอบหน้าเราเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านเป็น
ครับ
9 คน ก็ต้องรอการกำหนดเขตเลือกตั้งให้
ครับ ครับ
ชัดเจนเรียบร้อยครับ
ครับครับทีนี้ใน Facebook ของคุณสุนทรที่ได้อ่านกันทั้งประเทศนะครับคุณสุนทรขยายความคำว่าเคมีไม่ตรงกันอย่างนี้ครับแกขยายความว่าสุนทรลูกชาวบ้านทำงานการเมืองเพื่อชาวบ้าน
อืม
ไม่ใช่การเมืองเพื่อการแสวงหา แกไปขยายความคำว่าเคมีไม่ตรงกันอย่างนี้ พรรคเสียเลยนะ
อืม
ดังนั้นคุณชัยชนะต้องอธิบายสักนิดนึง
ค่ะเข้าใจกันแบบนี้จะอธิบายอย่างไรดีคะ
แกใช้คำอย่างนั้นน่ะ
เออ
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับ ผมเรียนว่าสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทุกท่านก็เป็นลูกชาวบ้านทุกท่านนะครับ
ครับครับ
ไอ้นี่ต้องเรียนตรงๆครับ
ครับ
คือการทำงานทางการเมืองผมเข้าใจดีพี่สุนทรเป็นน้องใหม่ในวงการทางการเมือง
ครับ
การประดิษฐ์คำให้สวยหรูเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งไม่ถูกต้อง
อืม อืม
ผมมองว่าการสร้างวาทกรรม
อืม
มันเหมือนการขายฝันในข้อเท็จจริงนักการเมืองต้องพูดเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงกับพี่น้องประชาชน
อืม ครับ
ผมเรียนว่าพรรคประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลมา
ครับ
3 ปีกว่า
ครับ
เราลงมือทำเรามีเงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาลคือ 1 การประกันรายได้ 2 แก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
3 ถ้าพบคนในรัฐบาลทุจริตเราถอนตัวออกจากรัฐบาล
ครับ ครับ
มาวันนี้เดินทางมาถึงปลายเทอม
อืม
3 เงื่อนไขที่เรายื่นกับรัฐบาลไป เราทำสำเร็จทั้ง3เงื่อนไข
โอเค
อืม
ครับผม
โอเคโอเคคำถามที่3สัญญาว่าถามแค่3คำถามจริงๆคำถามที่3นะเมื่อสักครู่คุณสุนทรรักรงค์ แกบอกว่าแกเข้าใจคุณชัยชนะนะ เพราะคุณชัยชนะโตมาในฝูงสุนัขจิ้งจอก
เออ
ผมฟังแล้วผมก็สะดุ้งเลยนะ
อืม
คุณชัยชนะว่าอย่างไรครับแกบอกว่าแกเข้าใจคุณแทนเพราะคุณแทนโตมาในสังคมในฝูงสุนัขจิ้งจอก
เออ เออ ก็เลยต้องขึงขัง
ผมก็ยังงงๆอยู่เนี่ย
จริงจัง ยังไงคะ
คิดยังไงฮะ
ผมคงไม่มีบุคลิกขึงขังนะครับ
<laughs>
แล้วก็เข้าใจ อารมณ์ศิลปินแบบคุณสุนทรดีครับ
อารมณ์ศิลปิน
คุณสุนทรคงมีเคมีเป็นศิลปินนะครับอารมณ์ศิลปินบางครั้งก็มีความคิดส่วนตัวเยอะมากไปครับก็ผมคงคิดว่าเขาคงคิดในอารมณ์ศิลปินของเขาอะครับผม
โอ้ อืม อ๋อ อ๋อครับครับ
โดยหลักการผมพี่สุนทรเนี่ยผมก็ให้ความเคารพ และก็เคยร่วมงานกันมาและก็ทำงานร่วมด้วยกันมาโดยตลอดนะครับเรื่องประเด็นนี้ผมคงไม่ติดใจอะไรละครับผม
ครับ ครับ ครับไม่ว่ากันขอกันกินมากกว่านี้
อืม
ครับ
จะมาบอกว่าโตมาในฝูงสุนัขจิ้งจอกก็เหมือนกับบอกว่าคุณแทนเนี่ยสุนัขจิ้งจอกว่ากันอย่างนั้นแต่ชาวบ้านฟัง สุนทรพูดอย่างนั้นก็ต้องเข้าใจอย่างนั้นแต่ว่าขอกันกินมากกว่านี้ไม่ว่ากันไม่ถือสาใช่ไหมฮะ
คือผมมองว่า ผมมองว่าอย่างนี้ครับผมมองว่าประชาชนในนครศรีธรรมราชทราบดีว่าใครเป็นอย่างไร
โอเค
นะครับว่าใครทำงานใครที่ต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนใครที่พัฒนาจังหวัดอันนี้เขาทราบดี
ครับ ครับ
แต่ว่าจะไปล้วงลึกคนเราเนี่ยครับถ้าจะไปบอกไปมองว่าใครเป็นอย่างไรอะไรอย่างไงเนี่ยไอ้นี่ผมคิดว่าเราควรให้เกียรติสิทธิส่วนบุคคลกัน
อืม อืม โอเค โอเคโอเค
อย่างผมเนี่ยผมออกไปสัมภาษณ์ทุกครั้งผมไม่เคย วิจารณ์ ล้วงลึกไปถึงว่าคนคนนั้นเป็นบุคคลอย่างไรแต่ผมก็ไม่ถือสานะครับ
ครับ ครับ โอเค
นักศิลปินอารมณ์ศิลปินที่มาวิจารณ์เนี่ยผมคงไม่ถือสาครับ
โอเค
ไม่ถือสาถือว่าเข้าใจคุณสุนทร
ถือว่าเป็นปกติครับ
เอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณแทนขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณชัยชนะเดชเดโชนะคะสสนครศรีธรรมราชนะคะพรรคประชาธิปัตย์เป็นรองหัวหน้าพรรครองเลขาธิการพรรคด้วยนะคะประชาธิปัตย์ค่ะ